ท่วมแล้วพี่น้องเออท่วมท่วมท่วม
กรมอุตุเตือนแล้วจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกต่อไปที่จะเข้าไทย แต่ยังไม่ฟันธงว่าจะแรงถึงพายุหรือไม่ 3-5 ธันวาคม ภาคใต้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก และน้ำท่วมฉับพลัน ติดตามเส้นทางล่าสุดและตำแหน่งที่จะขึ้นฝั่งค่ะ ส่วนวันนี้ประเทศไทยยังมีฝนตกทุกภาค ลมหนาวรอบใหม่แผ่ลงมาถึงจีนแล้ว และจะถึงประเทศไทยในต้นเดือนธันวาคมนี้ พร้อมกับฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนที่จะลดลงอย่างชัดเจนค่ะ อุณหภูมิจะค่อยๆ ลดลงจนเข้าสู่ช่วงที่มีอากาศหนาวที่สุด จะเป็นช่วงไหนติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ท่วมแล้วพี่น้องเออท่วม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 แล้วพี่น้องเออ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 6 ธันวาคมค่ะ เมื่อวันท